ยี่ห้าแต่ทีนี้สเต็ปห้าสามผ่าหมกดันก็จะเล่นแบบ เนี่ยครับยี่ห้าแต่ว่าไล่มาเนี่ยเป็นยี่แปด
ไปเมื่อกี้กูขี่ไปใช่ไหมแล้วมันมีคนเขานั่งกินเหล้ากันอยู่ไง
โอ้ เหรอ
เออเฮียแม่งต้องมองเกาะเหล็กมองกูเลย
จริงอ่ะ
FC ครับ
เอาเจฟซีพอดีเลย
สวัสดีครับ
เออ
เอ้ยเคยเคยดูช่องพี่ไหมเอาละช่องอะไรช่องอะไร
โคตรเอา
โคตรเอาโคตรเอาเอ้ยเดี๋ยวน้องเขาได้ของจริงไหมเคนากิระหอยอ่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยพ่อแม่พี่น้องท้องติดกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับเฮ้ยวันนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับ อย่างที่บอกนะฮะบักชอกล้วยมันยังไม่สดนะฮะวันนี้ผมก็เลยคือบักชอกล้วยบางทีมันก็ต้องได้ใช้งานใช่ไหมท่อผ่าหมก ตอนนี้ท่อผ่าหมกของเราเป็นสเต็ป cam ท่อสเตอร์ ทีนี้รถเราไม่ใช่ cam ท่อสเตอร์แล้วครับรถเรามันเป็นสเต็ปห้าสามแล้วครับ
เราจะคุยกันอีกงานนานไหม
นานสินานๆเลย
ไปเอาก็เอาก็ไอ้มานั่งเลยกว่า
อ่ะโอเคเอาเก้าอี้มานั่งเลยครับท่านผู้ชมครับอ่ะก็ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณขอบคุณหน่อยขอบคุณอ่าคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์จาก FC นะครับ บอกว่าน้องคนนี้ชื่อน้องนมสดนะฮะพอดีเลยเข้ากันเลยเฉาเฉาก๊วยนมสด
นี่เฉาก๊วย
ใช่
อันนี้นมสด
ใช่เออเข้ากันอ่าขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์แล้วก็ถูกใจผมด้วยนะฮะ
เออ มันเข้ากันเนาะเออ
เออ ก็ใครอยากดูรีวิวบักนมสดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ
ก็ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ก็ถ้าอยากให้พี่บิวขับแบบไปแซดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใช่ อยากแซด
เอาแบบเอาสาวๆแบบบึ้มๆมานั่งให้มานั่งแบบปะ
ถ่ายได้ไหม
ได้
เหรอโอเคโอเค
เออมึง มึงถ่ายได้หรือเปล่าเมียเมียด่าไหม
เออ ไม่เป็นไร กูคุยได้ระดับกูแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมเลยแหละ เรียบร้อยดีฮะ
อ่า
อ่ะ นี่ ให้ดูท่อสภาพท่อพาหมกนะฮะ นี่ มันก็กังพอสมควรนะครับ เราก็จะเอามาแก้หน่อยนะฮะ จากสเต็ปแคมแคมท่อสเตอร์นะครับผม เป็นสเต็ปห้าสามนะฮะ
อ๋อ แบบว่าพี่บิวก็จะทำให้มันเข้ากับรองรับกับเครื่องที่ทำมาใหม่
อ่า ใช่ ใช่เพราะว่าที่ผมวิ่งดูสามเกียร์นะหนึ่งสองหนึ่งสองสามมาดีมาก ๆ แต่สีมันห้อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอั้นเกินไปมันไปไม่ได้นะฮะ
อ้าว แล้วใครจะมาแก้ปัญหาให้เราได้ครับพี่บิว
โอ้ระดับนี้แล้วก็ต้องช่างแอร์แล้วครับ ไปไปมีใครจากไหนไม่ได้แล้วฮะ นอกจากช่างแอร์นะฮะ
ช่างแอร์เนี่ยถือว่าเป็นคลิปแรกที่เรามาถ่ายเลยนะ
เออ ใช่ ที่นี่นะฮะ เป็นสถานที่แรกเลยนะครับ ที่เราถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็
เออถ้าใครแบบเป็น FC มานานน่าจะรู้นะว่า
เออ
อันนี้คือคลิปแรกจริง ๆ
ใช่
เออ
เป็นที่แรกคลิปแรกจริงๆนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ เราก็จะเอาชุดนี้นะครับ มาแก้ใหม่นะครับไปเดี๋ยวเราไปหาช่างแอร์กันเลยดีกว่า let's go แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างแอร์แบนที่เรียบร้อยแล้วเดินมาประมาณพันกิโลได้ เหนื่อยนะโมมันเหนื่อยโมนะไม่ใช่เหนื่อยเดินนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านช่างแอร์แล้วนะนี่นี่นี่ช่างแอร์อยู่ซ้ายมือช่างแอร์อยู่ซ้ายมือดูหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอแล้วแหละ
อ๋อโอเคครับ
พอแล้วแหละเอออ่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะแก้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเอาท่อ อ่าผ่าหมกที่เราเคยทำตั้งแต่นานแล้วนะฮะ
โอ้หลายสิบปี
เอามาแก้ใหม่ใช่หลายสิบปี
หลายสิบปีเนาะ
มันคุ้มมากมันทนมากนะฮะนี่ ถ้าเกิดล้างบ่อยๆก็จะ
เออ
เหมือนใหม่
ไม่ใช่จะไม่เป็นสภาพแบบนี้ก็คือเราทิ้งไว้
อันนี้มันเป็นสแตนเลสแล้วครับพี่บิว
ใช่เป็นสแตนเลสนะฮะ เราจะเปลี่ยนจากเนื้อสแตนเลสนะฮะเป็นเนื้อไวเบเนียมนะฮะนี่
อ่า
ถ้ามีขายก็หามาให้ได้นะครับ ก็คือแบบว่าตังค์พี่วิวมันเหลือไงครับน้องๆโมจัดแล้วตาลอยด้วยนะ
เหลือหลาย
<laughs> อ่ะวันนี้ถามช่างแอร์หน่อยครับ
ครับ
สเต็ปแคมท่อสเตอร์พาหมกตอนนี้ผมใส่อยู่
อืม
แล้วตอนนี้เครื่องผมมันเป็นห้าสาม
อืม
เราจะแก้ยังไงพี่
ก็ขยายไส้ครับ
ขยายไส้ก็คือไส้ในในปลายตัวนี้
ใช่ครับทำทำไส้ใหม่หมดคอก็ต้องใหม่เพราะว่ากำ
อ๋อคอใหม่ด้วย
กำลังเครื่องสูงแล้ว มาแล้วมันไม่เหมือนสเต็ปคันที่ทำลูกเดิมแคมท่อ
อ๋อ อ่า
มันก็ไปได้ทรอด้วยวิ่งได้แต่ทีนี้ลูกสูบใหญ่ขึ้นกำลังอัดมันมา
อ่า อ่า อืม
ทุกอย่างก็ต้องหายใจให้มันโล่งขึ้น
อ๋อ
ก็เหมือนคนหายใจอะครับ มีแมสมันก็หายใจลำบาก
เออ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 ใช่ใช่ใช่เออเป็นเป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะครับ
ง่ายๆครับง่ายๆเหมือน
ก็คือ
เหมือนหลอดน้ำหลอดกาแฟกับชาไข่มุก
อืม อืมอ๋อ
เอออารมณ์เดียวกันครับคิดง่ายๆครับ
ต้องขยาย
อืมอย่างคอ อันนี้คอเดิมยี่ห้า
อืม
ยี่ห้าแต่ทีนี้สเต็ปห้าสามผ่าหมกดันก็จะเล่นแบบ เนี่ยครับยี่ห้าแต่ว่าไล่มาเนี่ยเป็นยี่แปด
อ๋อ
อ่า ช่วยมันหน่อย จริงๆก็ยี่แปดเต็มก็ได้แต่ถ้ารถรถวิ่งยาวแนะนำแบบนี้ดีกว่า
อืม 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 ก็คือรีดก่อน
ครับ ใช่ครับรีด
แล้วค่อยไปขยายช่วงนี้
ใช่แล้วแค่นี้กำลังดีครับ
อ๋อ อืมอืมอืมอันนี้ก็คือส่วนของเรื่องคอนะครับ ขยายช่วงนี้
ใช่ครับ
พอช่วงต้นเนี่ยยังยี่ห้าเหมือนเดิม แต่ช่วงตรงนี้
ห้าครับช่วยช่วยหน่อย ช่วงท้ายเพิ่มเป็นยี่แปด
อ่า ช่วงท้ายเพิ่มยี่แปดแล้วก็
สเต็ปทั่วไป
ขยายไส้
ใส่ให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า
ขึ้นนิดนึงก็ไม่ได้ถึงแบบเวอร์เวิงอลังการหรอก
อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็ให้ช่างเอียนะครับ แก้ให้เราใหม่หมดเลยนะครับทำใหม่หมดเลยเอาง่ายๆเนาะ
ครับผม
อ่าต้องรีเมคใหม่หมดเลยนะครับอ่า
เรียกใหม่
นี่ก็ต้องจัดช่างเอียอ่ะพี่แอร์ครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากทำท่อทำทำท่ออะไรได้บ้าง
ครับ ได้ทุกรุ่นนะ
ได้ทุกรุ่นนะครับ
ถ้าเท่าที่โลกนี้มี
อืมนี่บิ๊กบงบิ๊กไบค์ได้หมดเลย
แต่
ได้ครับได้
แต่ขอแบบ
อ่า
ถ้าทักไปขอแบบสนใจจริง ๆ นะไม่ใช่ว่าไปปั่นช่าง
เออ ใช่อย่ากวนกูย้ำเลยนะกูบอกเลยนะ อย่ากวนส้นตีนช่างนะ เพราะว่า
เสียเวลาครับ
ใช่ มึงจะโดนช่างกวนส้นตีนกลับนะครับผมนะนี่กูนี่กูบอกแล้วกูเตือนเลยนะเนี่ย อย่ากวนเลยเด็ดขาดนะครับ รับทำทุกรุ่นเลยที่มีท่อ
รุ่นครับ อืมเท่าเท่าที่รถมันจะมีถ้อยเสีย
อืม อ่าถ้าเกิดใคร FC ผมจริงนะ จะรู้ว่านกกระปูดผมทำที่นี่
ทำที่นี่หมดครับ
ตั้งแต่เลยนะตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับ
ตั้งแต่
ไม่รู้กี่ใบแล้วอะทำที่นี่อย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ช่างแอร์นะครับ ผม
ครับ
ทำท่อใหม่นะครับ ผม อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งอ่า ต้องรอติดตามชมนะครับไป
นะครับ
นะครับแก้วหอยอ่ะเอาละครับผมตอนนี้เราก็วาร์ปมาตรงสวนมะม่วงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างรอช่างแอร์ทำท่อให้เรา เรายังไม่ได้แซดคันนี้ใช่ไหม
มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
เออไม่มีอะไรทำว่างๆนะฮะขั้นเวลา
แบบว่า ไหนๆเราก็จะมาพื้นที่ห่างไกลแบบว่าพูดง่ายๆก็คือ
เออ เออจริง
คือไม่มีบ้านคนนี่นะดูดิ
เออ ป่าล้วนๆเลย
ดูดิ
ได้ยินเสียงจักรจันทร์ไหมจักรจันทร์หรือจิ้งหรีดปะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
เออ นั่นแหละ เออ เสียงนั่นแหละ เออ กูก็ไม่รู้ กูขอโทษ
เออนานๆทีเราจะได้เต็มระบบ
นะ เออจัดเต็มระบบเลย
เออ จับเต็มระบบ
แต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราวันนี้คลิปนี้เราก็ออกตัวให้ดูเฉยๆนะฮะเออ
อืม อ่า ต้องบอกว่าอย่าอย่าไปหาทำนะครับผม
เอออย่าทำ
อันนี้คือ
ไม่มีใครกวนไง
เออ ก็ต้อง safe safe ด้วยนะน้อง
ใช่ใช่อย่าอย่าอย่าทำตาม
ๆอ่า เดี๋ยวเราก็จะเต็มระบบ
เออ
อ่า
เดี๋ยวออกตัวให้ดูคลิปนี้เดี๋ยวออกตัวให้ดู
อ่า
เฮ้ยอยากจะบอกทุกคนนะเว้ยกูซ้อมออกตัวมาแล้วนะเว้ยมึงอย่าว่ากูออกตัวไม่เป็นนะเว้ยไม่ได้นะ
เอ้ย ไปตรงนี้ไหม
ได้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 ออกนี่ไปนี่นะ
อ่า
โอเคจัดเลยจัดเลย
เต็มระบบครับน้องๆ โอ้เสียงแม่งเล้าจัดว่ะ ว้าว โอ้เสียงแม่งเล้าจัดว่ะ เสียงอย่างเล้าอะครับน้องๆไว้ทีนึงฮะ
คนมอง
เหรอ
เออพอแล้วพอแล้ว กูเสียวโดนไปเมื่อกี้กูขี่ไปใช่ไหมแล้วมันมีคนเขานั่งกินเหล้ากันอยู่ไง
เอา เหรอ
เออเฮียแม่งก็มองเกาะเด็กมองกูเลย
จริงอะ เอา
เออ
เอาเลยไหมล่ะ
ใครใครเอาอะไรอะมึงอะขึ้นรถกับกูแล้วก็กลับ
เออเออ นั่นแหละ
พอแล้ว
เอาอะไรหลัง
เราเดียวพอแล้วแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อๆถ้าเราฝืนถ่ายต่อไปอาจจะเป็นเป็นรากมะม่วงแถวนี้ก็ได้นะครับ
เออใช่ใช่เราจะอยู่ใต้กกบักม่วงแถวนี้อาจก็ก็อาจจะเป็นได้นะครับเรารีบกลับดีกว่า
เฮ้ยขี่ไปถามน้องๆได้รู้จักโคตรเอาป่ะ
เออเออเออ
แบบเรียวๆเลยแบบเรียวๆเลยขี่ไปเด้อเฮ้ยเฮ้ยลอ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 ยเฮ้ยลอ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 ย
เออ FC ครับเลย
เอาเอเจฟซีพอดีเลย
ส วัสดีครับ
เออ
เฮ้ยเคยเคยดูช่องพี่ไหมเอาละช่องอะไรช่องอะไรโคตรเอาโคตรเอาเอ้ยเดี๋ยวน้องเขาได้ของจริงไหม
อ๋อเฮ้ย ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน
เออดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
อ่า
เฮ้ยเรามาทำอะไรแถวนี้นะเราโดด
เจอพี่ครับก็เลยหยุด
เอาเหรอนึกว่าโดดเรียน
เรา เราโดดมาจากนี้เปล่ากำแพงเปล่า
เฮ้ยอย่าอย่าทำแบบนั้นนะที่มันดังๆนะยกมอไซค์ขึ้นรั้วนะอย่าทำนะอย่าหาทำนะใครทำอ่ะโอ้โหโคตรจ้าบเลยเฮ้ยนั่นเลิกเรียนหรือยังเนี่ยมาทำอะไรนะออกมาดูโคตรเอา
เจอพี่นะครับ ก็เลย
โอ้โหไปเดี๋ยวกูกลัวเกมมาให้เรารีบไปดีกว่าไปอ่ะ
เออเราต้องรีบไปก่อนนะครับผม
ก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ติดตามช่องเรานะครับผม
เอ้ยแต่เราไม่ได้ถือสติกเกอร์มาว่ะ
เออไม่ถือติ๊กเกอร์มาก็พลาดไปนะฮะวันหลังแล้วกันเนาะอ่าไปโอเคไปละ
ไปไปไปครับ
ถอดท่อให้แทนครับ
โอ้โหถอดท่อแทนโอ้โห
อะไรนะครับ
ถอดท่อให้แทน
ขอโทษให้แทน
แล้วมึงมึงถามกูไหมกูจะใส่อะไร
เออ
เออไปไปก่อนขอบคุณน้องๆมากเลยนะฮะ
ครับ
เจอกันครับผมเออของจริงว่ะของจริงว่ะ
ของจริงว่ะ
ของจริง Can I get a hiya? เหรอ
เออ ดับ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 ไอ้เหี้ย
ดับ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 โอเค
โอเค เกม
โอ้เสียว เสียวโดนเมื่อกี้
เออ
อืมเอาอยู่หมองยังวะที่มันมีรถดำรถเอียงอะไหมเออเอาไป test ดูขำๆนะฮะพี่แอร์วันนี้ท่อน่าจะเสร็จหรือเปล่า
ไม่เสร็จครับ
ไม่เสร็จ โอ้ก็เราน่าจะต้องทิ้งท่อไว้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ใช้เวลาใช่ไหมพี่
เดี๋ยวมีอย่างอื่นให้เล่น
อะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย อันนี้ท่อใครอ่ะ
เอ้ย
อันนี้ท่อใครพี่
อืม
อืม
เออ
อืม
เฮ้ยอยู่นั่นแหละบอกสักที
ท่อเดือนไหนทำไมมันมีสี่ค่ำเดือนเดือนเดือนแปดอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
มกรากุมภามีนาเมษา
ท่อสูตรปฏิทินหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทราบเอาเพลงนี้คุ้นๆป่ะ ใครร้องวะ
ของเราแหละ
ท่อสูตรปฏิทิน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเราแหละ
ของเรานี่คือ
ของนายอะไรวิวเอ
ของผมเหรอเฮ้ย จริงไหมนี่
อสิเว่าตัวเห็นหยัง
แท้ปะเนี่ย
โอเค
พี่ดีปะ
เออ ก็จริงจัง
ยาดโล
ท่อสูตรปฏิทิน
อยากใส่
ขึ้นสองค่ำเดือนสี่
ใส่ก็ใส่ อยากแจกก็แจก
เฮ้ย
แล้วแต่
เราเก็บไว้ใส่ดีกว่า
เฮ้ย เก็บไว้ใส่ก่อน เดี๋ยวแจกค่อยว่ากันทีหลังแจกแน่นอนแหละเออ
เออ อืมเดี๋ยวแจกค่อยว่ากัน เออเดี๋ยวแจกค่อยว่ากัน โอ้โห เฮ้ย มามาทำท่อ เราได้ท่อฟรีกลับไปหนึ่งไว้จัน โอ
อยาก้ใส่ก็ใส่ อยากแจกก็แจก
สุด
อย่าลืมนะครับผมถ้าใครติดต่อช่างแอก็
สุด เออตรงนี้นะครับ
เฟซตรงนี้ ใช่
ช่างแอร์จัดให้นะครับ
ข้อสร้างงานนี้ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ
อืม อ่า
ไม่แนะนำให้ขับขี่บนท้องถนนหลวงเนาะ
อ่า ใช่
เออ
ตามกฎหมายกันหน่อย
เออตามกฎหมายตามกฎหมาย
อ๋อ ท่อที่เราใช้นี่ ใช้ในสนามเท่านั้น
เท่านั้นนะครับ
ใครบอกให้ช่างแบบทำแบบมั่วๆไม่ได้นะเนี่ย
อ่า
คือแบบ
ก็โดนโดนจับก็อย่ามาโทษช่างนะครับ ไม่เกี่ยวกับช่างนะครับ
อ่า
อันนั้นก็คือพวกคุณก็ไปขับแซดเอง
อ่า
พวกคุณก็โดนจับพวกคุณก็จ่ายเองนะฮะ ตามนั้นนะครับผม
ช่างไม่ได้ออกให้ใช่ไหม
ทางไม่หารครับ
เออช่างไม่หาดนะฮะ มันเป็นท่อสูตรจากทางร้าน ที่พี่แอร์จัดให้เรา
อ่า
อ๋อ มันเป็นสแตนเลสทั้งใบนะครับ บอกตรง
เกรดยันไส้ในเลย
พี่แอร์แกะให้ดูได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้พี่แอร์เดินเดินคอแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่า เพราะว่ามันเหลือนิดเดียวเองเนี่ย
อ๋อ คือเชื่อมตรงนี้เนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะไปประกบคอไงปั๊บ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 เสร็จ
อ่า
จบ
ยังยังไม่ใส่น้ำตาล
ยังไม่ใส่น้ำตาลใช่ก็ยังเชื่อมไม่ได้ทุยไม่ใช่แล้ว คนละเชื่อมกันคนละเชื่อมกัน ให้พี่แอร์เชื่อมท่อแป๊บหนึ่ง
2,000 years later.
นี่สแตนเลสทั้งใบครับทุกคนโอ้โหไม่อยากจะโม้น้องๆ เต็มกราฟจัด ข้อสวยเลี่ยมม่องเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ขัดด้วยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ขาดด้วยนะ บอกเลยนะ งานพิเศษพรีเมียมจากช่องโคตรเอานะฮะ by ช่างแอร์จัดให้นะครับ อ่ะ สตาร์ทฟังเสียงหน่อย ลองดู โอ้ใสว่ะ ใสนะ ใสนะ โอ้โอ้โอ้ดูน้ำมันเมื่อไหร่นะ
เกียร์จะน้อยเครื่องมันเย็นพอดี
เออเครื่องมันเย็นด้วย เครื่องมันเย็นอยู่อะปอ
เครื่องเย็นอ่ะ
ต้องไปลองดูอีกทีนึงตอนเครื่องร้อน
อ่า เดี๋ยวเอาคลิปหน้าแล้วกัน
เอาแค่นี้ก่อน
คลิปหน้าแล้วกัน
เออคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์เพจ Facebook โคตรเอา Racing น้ำยาโคตรเอา เงาดุดเคลือบแก้วราคา หลักสิบเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับ ผมโคตรเอา Racing ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณช่างแอร์ด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดี แก้ว